22,000 บาทนะครับนี่รวมทั้งสิ้นเป็น 22,000 บาทนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีม ลุงพลป้าแตนด้วยครับ นะครับในโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญลุงพลป้าแตนนะครับ กล่าวให้โอวาทแล้วก็กล่าว ปิดการแข่งขันนะครับ ขอเรียนเชิญน้องๆทุกทีมนะครับมาแถวหน่อยมาแถว เอามาแถวมาทุกทีมเลยนะ
คุณวลี22,000 บาทค่ะ
ครับ ก็ขอ ขอบพระคุณนะครับ ทางคณะกรรมการนะครับผู้นำชุมชน นายกเทศมนตรีนะครับทุกระดับชั้นนะครับที่ได้ให้การแข่งขันครั้งนี้นะครับผ่านไปด้วยดีนะครับ จนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับเราก็ได้ ทีมชนะเลิศนะครับ ซึ่งอยู่ในใจลุงพลป้าแตนนะครับ ที่เราหวังนะครับว่าอยากจะได้แชมป์นะครับในครั้งแรก นะครับก็เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจนะครับแต่พลาดไปนิดนึง
ก็ได้จริง
นะน่าจะเป็นวานอนบีเนาะได้ชิงแต่ปรากฏว่านะครับ ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านทีม
ๆเลยค่ะบอยเขาเรียกเสียบอยเลย
เลขาบอยนะครับ ซึ่งเหนียวกว่านะครับก็สูสีจนถึงเกมที่3นะครับเกมที่2นะครับ ก็ลุ้นให้มีเกมที่3นะครับนะ วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับเยาวชนที่สนใจนะครับที่มีใจรักในกีฬาเซปักตะกร้อนะครับจะได้นำประสบการณ์นะครับจากรุ่นพี่นะครับสู่รุ่นเยาวชน ที่จะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยต่อไปนะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ จะนำมาซึ่งนะครับความรัก ความสามัคคีนะครับในชุมชนและก็เยาวชนของ แต่ละอำเภอนะครับแต่ละตำบล ซึ่งอยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับ ก็วันนี้ก็ต้อง ลุงพลเองนะครับขอขอบพระคุณนะครับทีม นักกีฬาทั้ง 16 ทีมนะครับที่เข้าร่วมวันนี้นะครับถ้าสิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่ลุงพลนะครับป้าแตนได้ล่วงเกินหรือขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่นาเรา
กราบขอบพระคุณค่ะคุณมนนะ
ทำกิจกรรมแบบนี้แล้วก็เท่าที่ไลฟ์สดมาทั้งวันเนี่ย FC ต่างประเทศก็ไม่ได้หลับได้นอนนะ ก็ทุกคนเห็นดีเห็นงามกับเราว่าทำกิจกรรมอย่างเงี้ย มันดีและมันโอเค ครั้งต่อไปหลายๆคนก็อยากมีส่วนร่วมนะคะไม่แน่ปีหน้าเราอาจจะจัดอีกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณ ฮะ
แน่
เย้
นะ วันนี้จริงๆเนี่ยต้องขอบคุณ
แม่มันนานไปป้า
นักกีฬาน้องๆทุกคนนะจริงๆมันเกินความคาดหมายของป้าจริงๆว่า มันจะไม่เป็นอย่างนี้ไงแต่ทีเนี้ยเขาตั้งใจเล่นกันมากแล้วก็ ทุกคนยูทูบเบอร์ก็ให้ความร่วมมือ FC ทุกคนก็อัดฉีดมาตลอดเพื่ออยากให้ นักกีฬามีกำลังใจแล้วก็มีทุนการศึกษามีทุนที่จะ
ขอบคุณค่ะคุณวิไลนะคะ
เดินทางไปแข่งในที่ต่างๆนะคะทุกคน มีอย่างหนึ่งที่ป้ารู้สึกว่า
แอดชัยดีดทั้งวัน
บางคนบอกว่าคนเก่ง
สาธุค่ะคุณมนนะคะ
แต่ถ้าเราไม่
ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ทำอะไรสม่ำเสมอ ความเก่งบางทีมันก็อาจจะไม่มีโอกาสดีๆที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ บางทีคนไม่เก่งแต่ขยัน รู้จักที่จะหาช่องทางในการที่จะ
พยายาม
พัฒนาตัวเองก็อาจจะเก่งขึ้นแล้วก็อาจจะเก่งขึ้นกว่าคนที่คิดว่าเขาเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็วันนี้ดีใจที่น้องๆ ที่ลุงป้าด้วยนะที่ได้มีโอกาสได้ให้โอกาส
เฮ็ดยากค่ะมัน
น้องๆเยาวชนที่ เขาอยากแสดงความ
สามารถ
สามารถของเขาให้ FC ได้เห็นผู้ใหญ่หลายท่านที่ดูในช่อง YouTube นะคะก็ถ้าเห็นความสามารถน้องๆก็ อยากให้กำลังใจ
มีส่วนร่วม
หรือว่าสนใจนะหลายๆอย่างก็ ติดต่อ มีช่องทางติดต่อไหมคะ ผ่านน้องทีม ก็ต่อมาทางลุงกับป้าก็ได้นะคะถ้าหายาก แต่ว่าวันนี้ดีใจค่ะดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ ให้โอกาส ทั้ง FC แล้วก็น้องๆได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเปิดโลกกว้างมากขึ้นขอบคุณที่น้องๆเยาวชนกล้าที่จะเดินมาหา ลุงกับป้านะคะทั้งที่มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีแต่เขากล้าที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นวันที่เขามาคุยกับลุงกับป้าเขากล้าเข้ามาหา